สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการเอาไฟล์ fbx นะครับ มาทำเป็นแอนิเมชันกับเว็บ Mixamo นะครับ หลังๆก็หลังจากที่เราได้ทำการดึงไฟล์โมเดล ทรี ดี ออกมาจากเกม Escape Physics ทรี ดี มานะครับ โมเดลผีราตรีนะครับ อยู่ตรงตรงนี้นะครับ ตรงเดสก์ท็อปนะครับ ผมจะเอาไปทำเป็นแอนิเมชันต่อนะครับ คือการใส่กระดูกให้โมเดลสามารถเคลื่อนไหวได้ เพื่อที่จะเอาไปทำแอนิเมชันต่างๆนะครับนะ เอามาดูวิธีการนะครับ เรามีไฟล์ตัวนี้อยู่นะครับ ผีราตรีนะครับ ซึ่งเป็น fbx นะครับ ซึ่งต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ซึ่งเราได้ทำการดึงโมเดล ทรี ดี ออกมาจากเกมนะครับนะวิธีการก็คือให้เรามาที่เว็บ Mixamo นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บนะครับ และทำการล็อกอิน ด้วยบัญชี Google ของเรานะครับ บัญชีบัญชี Gmail นั่นเองนะครับอ่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เว็บ Mixamo Mixamo นะครับ ให้เราทำการ อันนี้เป็นโปรเจกต์เก่านะครับ ให้เราทำการอัปโหลดโมเดลผีราตรีเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่า เราจะเลือกไฟล์ตัวไหนนะครับนะทำการอัปโหลดไฟล์เข้าไปในเว็บของเขานะครับ ราตรีนี่ครับผีราตรี fbx นะครับ Open ไปนะครับอ่ะมาแล้วนะครับ ต่อไปมันก็จะขึ้นโมเดลของเราแสดงโชว์ขึ้นมานะครับ ต่อไปมันจะให้เราทำการใส่กระดูกให้กับโมเดลนะครับ โดยโมเดลที่เรา import มาเนี่ยยังไม่มีกระดูกนะครับ เราจะเรียกการทำนี้ว่า Auto Rigger นะครับ คือการใส่กระดูกใส่ข้อต่อ ว่าจะให้มันมีแขนมีขา มีข้อพับตรงไหนบ้างนะครับอ่ะต่อไปให้เรากด next ไปครับอ่ะมันก็จะขึ้นแบบให้เราใส่กระดูกให้ตัวละครนะครับ เอาที่สีฟ้านะครับ สีฟ้าจะเป็นปากนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ไว้ตรงคางแล้วกัน สีเขียว สีเขียวจะเป็น อ่า ข้อพับระหว่างมือนะครับ ข้อมือนะ การที่เราจะใส่ Auto Rigger ได้นั้น เราต้องมีโมเดลที่เป็น อ่า T-pose นะครับ กางแขน คือว่าเป็นโมเดลหุ่นกางแขนนะครับ ต่อไปข้อศอกนะครับ ข้อพับระหว่างศอกนะครับ อ่ะ ปล่อยนะครับ ต่อไปก็ระหว่างหัวเข่านะครับ หัวเข่าราตรีอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้หรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปตรงเอวนะครับ เอวราตรีอยู่ประมาณนี้ อ่ะ จากนั้นก็กด next ไปได้เลยนะครับ เพื่อทำการใส่กระดูกให้ตัวละครนะครับ อ่ะ โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลนะครับ มันก็จะหมุนอย่างนี้แหละ มันจะเริ่มใส่กระดูกให้โมเดลของเรานะครับ โมเดลผีราตรีของเรานะครับ อ่า หมุนนะครับ ก็ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ ยิ่งโมเดลที่ว่ามีความละเอียดสูงๆนี่จะใช้เวลานานมากนะครับ อันนี้ไฟล์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไฟล์เล็กนิดเดียวนะครับ อ่า แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าโปรแกรมจะประมวลผลให้เราเสร็จสิ้นนะครับ เขาจะใส่กระดูกให้เราอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เราได้ทำขั้นตอนไปเมื่อกี้นะครับ อ่า หมุน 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 หมุนครับ โหลด วิ่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผีราตรีของเราก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะฮะ นะ อ่า นี่ ก็จะขยับประมาณนี้นะครับ ไหนลองดูซิ น่ากลัวไหม ผีราตรี Home Sweet Home เอ้ ความร้อนมาบังเกิดแล้ว หมุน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 อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ นี่คือภาพต้นแบบนะครับ ที่จะให้ผีราตรีมันขยับนะครับ นะ กดนิกไปนะครับ เพื่อทำการเลือกท่าทางที่เราต้องการนะครับ อ่ะ เราจะเอาผีราตรีมาเป็นซอมบี้แล้วกันนะครับ ท่าทางซอมบี้นะ ผมจะพิมพ์ไปว่าซอมบี้ ผมจะกดค้นหานะครับ เหมือนเน็ตจะช้านะฮะ มาแล้วซอมบี้นะครับ เราจะให้ผีราตรีเดินแบบซอมบี้นะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ อ่า โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลให้เรานะครับ นะ อ่ะ โอ้ อย่างร้อน ถ้าเราอยากได้แอนิเมชันตัวไหนนะครับ เราก็แค่เลือก อัปโหลดไฟล์โมเดลของเราขึ้นไปแล้วก็ใส่กระดูกตัวละครนะครับ จากนั้นก็เลือก motion ท่าทางว่าจะให้มันเคลื่อนไหวยังไงนะครับนะผมจะเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ เราดูผีราตรีตื่นมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โหลดนานมากนะครับ เน็ตช้านะครับ อ่ะผีราตรีตื่นมาแล้วนะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเลือกแอนิเมชันได้ตามที่ต้องการแล้วนะฮะ เราก็จะดาวน์โหลดมานะครับ จากนั้นก็เอาไปใส่ใน Unreal Engine นะครับสำหรับทำเกมหรือว่า ทำวิดีโอ cutscene นะครับ เพื่อทำแอนิเมชัน หรือจะเอาไปใส่ในพวก โปรแกรม Maya นะครับ เอาไปตัดต่อเป็นวิดีโอแอนิเมชันนะครับ ใส่พื้นหลังใส่ต้นไม้ใส่อะไรนะครับ สามารถทำได้นะครับนะ เพียงแค่เราเอา รูปแบบการเคลื่อนไหวนะครับ จาก เว็บนี้มาใส่นะครับอ่ะ ผีราตรีคานนะ ผมจะเลือกเป็นผีราตรีคานนะครับนะผมจะเลือกเป็นตัวนี้ซอมบี้ เน็ตช้าเน็ตช้า เนี่ยผีราตรีคานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีก ต้องดูต้องดู อ่ะผีราตรีโดนต่อยแล้วล้มลงอ่ะลองดูตัวนี้นะครับ โหลดอยู่นะครับเน็ตช้านะครับ อ่าผีราตรีอ่าลบลงนะครับ อ่า ซอมบี้ผีราตรีนะครับมาชื่อเรื่องมาประมาณนี้นะครับ อ่ะเอาผีราตรีวิ่งนะครับซอมบี้รันนะครับ ผมก็จะดับเบิลคลิกไปนะครับเพื่อให้มันโหลดซอมบี้รันนะครับ อ่าผีราตรีก็จะวิ่งไปนะครับ มีตัวอื่นไหม อ่ะผีราตรีอันนี้นะครับ อ่ะน่ากลัวนะยางร้อน เราสามารถหมุนเพื่อดูได้นะครับนะ ใช้ปุ่มโรเตทตรงนี้นะครับหมุนนะครับ ว่าเราจะดูในลักษณะไหนนะครับนี่ ราตรี Home Sweet Home นะครับนะประมาณนี้ครับ มันก็จะมีท่าทางมากมายนะครับอยู่ที่เราว่าจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับแอนิเมชันมีมากมายหลายตัวด้วยกันนะครับ นะ เราจะเลือกตัวไหนนะครับ มันก็จะมีการ เต้นการวิ่งนะฮะ หลายแบบนะครับ หรือแม้แต่นั่งนะ ผีราตรีนั่งนะ อ่ะผมจะเลือกเป็นท่าตัวนี้ละกันท่านั่งนะครับ อ่ะผีราตรีนั่งอยู่นะครับ รู้สึกว่ามือจะหายไปในกระโปรงนะครับ ท่าต่อไปนะครับ ผีราตรีคุกเข่านะครับ คุกเข่าแล้วไหว้อ่ะลองดูตัวนี้นะครับ เน็ตช้านะครับ เน็ตช้าบางทีเรา แอนิเม ชั่นก็ไม่มานะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับถ้าเราต้องการ เลือกแอนิเมชันได้แล้วนะเราก็ดาวน์โหลดเป็น fbx ไปนะครับ อันนี้ ให้เราเลือกเป็น with skin นะครับ สำหรับ ท่านที่ต้องการ ใส่ texture ใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลือกเป็น with skin ได้เลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดลงเครื่องของเรานะครับนะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ที่ผีราตรีที่เป็น แอนิเมชันนะครับ ที่ว่า สามารถเอาไปเปิดกับ โปรแกรม ทำแอนิเมชัน ได้หลายตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็จะ มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาสาธิตวิธีการเอา ไฟล์ที่เรา Import ออกมาจากเกมนะครับนะ เอามาทำเป็นแอนิเมชันแล้วก็ โหลดแอนิเมชันนะไปใส่ในโปรแกรม สำหรับ ทำ ทรีดี ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ